คนดีๆเขาจะมีจิตใช่ไหมคนที่เขามีสติ นะครับสติสตังค์ที่ครบ 100% เนี่ย เขาต้องปกป้องลูกถูกไหม ตามความคิดของแอดนะ เขาต้องปกป้องเพราะว่าคนเขารักถูกไหมล่ะเขาก็ต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้คนเนี้ยไม่ได้โดนคดี ไม่ได้โดนคดีเพราะอะไรก็ต้องช่วยทุกอย่างแต่อันเนี้ย แนวทางของเขาเนี่ยลูกเขาโดนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็เพราะเขาเท่านั้นเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้มีจิตสำนึกที่จะช่วย เขาทำแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองและก็ไม่รู้ว่ามีจิตใจ ที่จะรักใคร่หรือเปล่ามันไม่มีหรอก ถ้าคนเราเนี่ย เขาคิดได้นะ เขาคิดได้เนี่ยเขาคงจะคิดแล้วเราว่าเอ้ย เขาคงจะคิดว่าหาถ้ากูทำไปแบบนี้คุณพูดไปแบบนี้เดี๋ยวลูกกูก็จะโดนพวกมันเล่นงานเอามันต้องคิดอย่างนั้นถูกไหมถ้าคนเรามันมีสติ แต่นี่มันไม่มีไง FC มันก็เล่นงานคนอื่นไป นะแล้วก็ท้าทายเขาทุกอย่าง ทำให้ลูกตัวเองโดนนะ แล้วมันก็บอกว่ามันไม่ได้ด่าใครนะมันไม่ได้ว่าใคร ไม่เกี่ยวกับมันนู่นเห็นไหมมันก็พยายามปฏิเสธ แต่เราก็รู้ว่ามันจะปฏิเสธไม่ได้ FC ก็มันไปท้าทายเขาเน่ะมันจะไปปฏิเสธได้ไหมไม่ได้ มันท้าทายเขาทั้งนั้น ให้เขาจัดการ ไม่เขาไม่จัดการมันก็ไปท้าทายเขาไปด่าเขา ไปเยาะเย้ยไปถากถางเขาไปดูหมิ่นเหยียดหยามเขาคือทำให้เขาโมโหแล้วก็ทำให้เขาฟ้องให้ได้ อ่ะถ้าเป็นคนที่เขารักกันจริงๆเนี่ย เขาก็จะไม่ทำเรื่องพวกนี้เลยแต่อันนี้มันทำ เพราะอะไรก็มันไม่มีสติว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเนี่ยมันไม่รู้ว่าอันไหนถูกและอันไหนผิด ดูเหมือนมันจะฉลาดนะแต่มันไม่ฉลาดในความคิดมันไม่ฉลาด FC ไม่ฉลาดอ่ะ มันไม่รู้จักผิดถูกชั่วดีมันไม่รู้เลยแล้วว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิด ถ้าคนเรามีสติดีๆเนี่ยมันจะคิดว่าเอ้ยหาเอ้ยเดี๋ยวกูพูดไปเดี๋ยวมันกระทบถึงลูกนู่นนี่นั่นมันต้องคิดแล้ว แต่นี่ไม่เอาเลยครับ มึงจะโดนกันเรื่องของมึงมึงไม่โดนเดี๋ยวกูก็หา งานหาอะไรมาให้ลูกทำ ให้ลูกแก้ เห็นไหมก็เป็นอย่างนั้น เราถึงว่าเอ๊ะทำไมแม่นอกไส้ทำไมมันไม่คิดอะไรเลยเหรอวะ มีแต่คนอื่นมีแต่ FC นะเข้ามาปกป้อง แต่ลูกเนี่ยไม่เชื่อ FC แต่ไปเชื่อแม่ <laughs> แต่ไม่เชื่อคนอื่นไม่เชื่อ FC เนี่ยโอ้โหตักเตือนด้วยความเป็นห่วงตักเตือนทุกอย่าง ด้วยความปรารถนาดีแต่มันไม่เชื่อแต่ไปเชื่อแม่ เพราะแม่ไม่เคย ตักเตือน ไม่เคยพูดอะไรเลยมีแต่ยุ ยุส่ง มีแต่ จัดการไปเลย เอาเลยมีแต่ถูกทุกเรื่องเห็นมันออกมาพูดถูกทุกอย่าง อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง FC ถูกทุกเรื่องถูกทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายลูกก็ผิด โดนไง โดน นี่นะคดีถึงเต็มไปหมดนะ ก็แปลกไหม FC นะแปลกนะ พอมารู้ภายหลังโอ้เขาไม่สติไม่ได้สม นะสติมันไม่สมประกอบนี่ <laughs> สติสติสตางค์ไม่ดีนี่หว่าโอ้ตายเขาไม่มีความรับผิดชอบชั่วดีทั้งสิ้นน่ะ เอาไปเอามานี่ นะลูกเขาจะแย่ กับแม่ที่สติไม่ค่อยดี FC เห็นไหมชัดเจนไหม มันก็บอกโอ้ย วันก่อนคุยกับ สามีแล้วสามีบอกอุ้ยเธอได้นู่นนี่นั่นหรือเปล่า ถามหน่อยนะครับ มันเคยไปดูแลสามีไหมสามีป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่มี มันก็นั่งทำคลิปนั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน มันไม่สนใจการดูแลใช่ไหมเขาป่วยเขาต้องการคนดูแลนะแล้วมีกันแค่2 คนลอง FC ลองคิดดูสิ มีกันแค่นั้น คุณเป็นภรรยาคุณต้องไปดูสามีคุณต้องไปเอาอกเอาใจคนต้องไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำนู่นทำนี่ให้เพราะอะไร ผู้หญิงไทยก็จะเป็นแบบนี้คอยดูแลสามีจนกว่าสามีจะตุยไป เขาจะเป็นอย่างนั้นส่วนมากนะ ไอ้ก็จะเห็นแบบนั้น แต่นี่เขาไม่สนใจเลยเขาปล่อย อยู่โรงพยาบาลก็อยู่ไปดิ กูอยู่ตรงนี้กูไม่เกี่ยว เห็นไหม เขาไม่มีความรับผิดชอบใดทั้งสิ้นเลย จริงๆเขาต้องไปคอยดูแลคอย ประคบประหงมนะครับมันจะเป็นอย่างนั้น แต่นี่ไม่ใช่เลย FC ดูเอา มันชัดเจนที่สุดแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างป่วย FC อยู่ด้วยกันเนี่ย มันดูเหมือนดีนะ เห็นไหม บางครั้ง FC ก็เห็นเนี่ยเวลานางไลฟ์อยู่ดีๆเนี่ย สามี มาด่าครับ FC <laughs> บางครั้งต้องลงไลฟ์เดี๋ยวนั้นเลยนะ บางครั้งก็ลงไลฟ์เดี๋ยวนั้นเลยบางทีก็ตกใจคือตกตะลึงพึงเพลิดว่าอยู่ๆสามีก็ อาตวาดเข้ามาในไลฟ์ แล้ว สามีอยากจะทำอะไรอยากจะขากถุยนะครับอยากจะเดินแล้วก็ตด ก็ทำหมด เพราะว่าเขาไม่สนใจว่ามันจะเข้าเสียงเนี่ยจะเข้าในไมค์ไหมในจอไหมจะเข้าไหมเขาไม่ได้ใส่ใจเลย เขาไม่มีการจะทำอะไรอย่างเราเราต้องระวังใช่ไหมไอ้คนเขาไลฟ์สดเนี่ยเราต้องไม่ไปทำอะไร ทำลายสมาธิหรือเอาเสียงเราเข้าไปไม่มีแต่อันนั้นเขาไม่สนใจเห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขา ไม่ปกติ เขามีปัญหาเขาบางทีเขาก็อยากจะทำอะไรเขาก็ทำ เขาไม่สนใจว่ามันจะกระทบกระเทือน มันจะรู้กัน ทั่วโลกไหมไม่สนใจ เดินมาตดปาดปาดปาดเนี่ย แล้วเมียก็นั่งยิ้มหน้าแย่ๆนะครับนะ <laughs> ผัวกูผัวกูอย่างเงี้ย เห็นไหม ลองพูดง่ายๆลองลุงลองทำแบบนี้ดูสิ FC โอ้โหมันด่าชนิดเรียกว่าพูดง่ายๆว่านะเสียหมดเลยล่ะ แต่นี่ถ้าผัวเขาไม่มีปัญหาไงแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเขาสติสตังไม่ดี เขาสติไม่ได้อยู่ในบุคคลที่เขาต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ เราเห็นแล้วนะ ก็ถามว่าชีวิตเขาน่าสงสารเหมือนกันนะแต่ก็อย่างว่าแหละถ้าเขาทำแบบนี้มันก็วิบากกรรมมาแหละเป็นกรรมเวรของเขา เขาทำกับครอบครัวเขาขนาดไหน FC ลองคิดดูสิ ทำไมถึงเขาไม่สนใจ ทำไมเขาถึงไม่สนใจครอบครัวเลยเขาปล่อยทิ้งนะ ปล่อยทิ้ง พ่อแม่ปล่อยทิ้งญาติพี่น้องทำไมเขาไม่ติดต่อไม่สนใจเพราะอะไร นี่ไง สาเหตุก็เพราะว่าเขาป่วย เขาไม่ได้สนใจแล้วว่าไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นรอคอยเขาแค่ไหนยังไง แอดว่าเขามีคนนี้เนี่ย เป็นคนที่น่าสงสารนะ แต่ว่าปากเขาก็ไม่ดี ก็นั่นน่ะสิ ก็นั่นน่ะสิแต่มันก็ด่าไง <laughs> ทุกวันนี้มันก็จะเอามันยังว่าป้าเลยว่าเอาลุงขึ้นมาโปรโมทสินค้าทำไมเห็นไหม มันเป็นคนไม่ดีจริงมันเป็นคนที่สติไม่ดีแต่ว่ามันก็เอาคนอื่นมาพูดทำให้เสียไง บางคนเขาไม่รู้แล้วว่ามันป่วย บางคนเขาไม่รู้ว่ามันป่วยแต่ว่ามันก็พูด ชี้นำให้เขาเห็นไง ว่าเนี่ย เอาลุงขึ้นมาทำไมไม่ควรจะเอามาเขาว่างั้น เพราะเขาอยู่ข้างในเนี่ยไม่ควรเอามาโปรโมทสินค้ามันก็พูดอย่างเงี้ย FC ลองคิดดู เห็นไหม มันก็ว่ามันก็ติติงไปทุกอย่างนะครับ เพราะอะไรก็เพราะมันเป็นคนแบบนั้น มันไม่มีหยุดหรอก FC ข้าเอาหัวเป็นประกันได้มันหยุดไหมไม่มี ถ้าเราไม่พูดเนี่ยแอดลองไม่สนใจมันเลยเนี่ยไม่ว่าใครไม่สนใจมันก็พูดอยู่เพราะอะไร มันก็หาเงินมันไหม แล้วมันก็เคยพูดแล้วว่ามันจะไม่ไปไหน วันก่อนๆนี้เองนะตอนแรกมันก็บอกว่ามันจะไป แต่ตอนหลังมันบอกมันไม่ไปแล้ว มันจะดึงดันอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว FC ถึงเราจะไม่พูดถึงมันมันก็พูดอยู่ดี มันพูดคนนู้นคนนี้มันก็ด่าคนนั้นคนนี้ถามว่าเราไม่สนใจมันเลยมันก็พูดมันก็ยิ่งชอบสิ มันก็ยิ่งชอบไง สวัสดีครับช่างบอยนะครับ สวัสดีครับผม เนี่ย แอดเชื่อได้ ถึงใครจะไม่สนใจเนี่ย เอาง่ายๆลุงป้าเขาไม่เคยดูมันเขาไม่สนใจเนี่ย คนที่นาเนี่ยเขาไม่สนใจมันถามหน่อย แล้วมันหยุดไหม หยุด เลิกพูดถึงเขาไหมไม่มี มันก็พูดเหมือนเดิม <laughs> แล้วยิ่งพูดหนักกว่าเดิมด้วย มูลี่ให้หนักขึ้น เอาคนเอาลูก เอาตายาย เอาปู่ย่ามาเล่น เห็นไหม แล้วบางทีคนเขาทนไม่ไหวเขาก็ด่าเอาด่ามันก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว มันไม่ได้มองไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะอะไรก็เพราะมันเป็นคนแบบนั้นไง จะว่ามันดีโดยสมบูรณ์ ดี 100% มันก็ไม่ใช่ มันก็ป่วย แต่มันอาจจะป่วยไม่ได้เยอะ แต่มันก็ป่วย จะให้มันเลิกมันก็ไม่เลิก ถ้าไม่พูดถึงมันมันก็ด่ามันก็พูดเหมือนเดิม ไม่มีหรอกมันทำมา 4-5 ปีโอ้โหมันจะเลิกตรงนี้ไปได้มันไม่มีทางแน่นอน จนกว่ามันจะ สอดสายยางเข้าปากไปอ่ะ เพื่อให้ออกซิเจนถ้างั้นมันก็ไม่หยุด มันไม่มีทางหรอกถ้าไม่ป่วยถึงขั้นนอนเตียงนะมันไม่มีทางหยุดหรอก FC มันป่วยถามว่ามันป่วยอยู่ไหมป่วย มีไขมันนะครับมีความดันเบาหวานมันมีหมดเลยมันป่วยหมด แต่ถามว่า มันสนไหมมันไม่สนครับ กูป่วยกูก็ทำได้ ไม่ใส่ใจแล้วมันก็ไม่สนใจ ฝาละมีมันด้วย จริงๆมันต้องไปดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมอย่างน้อยก็ช่วยกันได้บ้าง ไม่มี ไม่ใส่ใจก็ไปดิไปนอนอยู่นู่นคือกูอยู่บ้าน <laughs> กูอยู่บ้านกูไม่เกี่ยว มันไม่ไป มันก็อยู่มันอย่างนั้น FC ก็ดูเอานะครับมันสนใจไหมทำอะไรมันก็ไม่สนหรอกว่ามันถูกหรือผิด ไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นมันไม่รับผิดชอบในการพูดไปแล้วมันก็ไม่รับ มันบอกกูจะพูดอย่างเงี้ยใครจะทำไม ถ้าเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีมันก็ด่าเอา มันก็ให้ FC เนี่ย นะยกส้นตีนใส่เต็มเลย ได้แต่บาทาไปอ่ะ เนี่ย FC เนี่ยคิดดูง่ายๆดิวคิดง่ายๆเลยว่าคนแบบนี้มันมีแบบนี้เอง เราเข้าใจนะในบริบทเรื่องนี้เราเข้าใจเลยแหละว่า คนพวกนี้ นะ ใช่ไม่ต้องพูดถึงมันก็พูดถึงอยู่ดีแหละอันนี้เราพูดถึงว่ายกตัวอย่างว่ามันเป็นแบบนี้ ยกตัวอย่างว่ามันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องว่ากัน เพราะว่ามันไม่หยุดอยู่แล้วเพราะเรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นจากมันนั่นแหละมาเราก็เห็นกันอยู่ แต่คราวนี้ ถามว่าลูกเขาเนี่ย นะลูกเขาจะทำยังไงเขาก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจ อยู่แบบอย่างนั้น นะโดยไม่มีใคร ไม่สนใจใคร เพราะว่าญาติพี่น้องก็ไม่มีเห็นไหมงานนี้ อยู่ในงานของ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่สนใจเลยที่นี่เขาก็ไม่เคยสนใจใครทางนั้นนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้ว FC ก็วิกฤตการณ์เนี้ยเขาคิดว่าเขาอยู่ได้ แล้วเขาก็ไปเม้นบอกว่า เขาคือราชสีห์ นะเขาคือเสือ <laughs> อ่ะ FC เคยเห็นไหมว่าเสือจนตรอกเป็นยังไง FC เคยเห็นไหมว่าเสือเนี่ย เสือไม่มีทางไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรนะ เสือ ถ้าเป็นเสือแล้วนะครับ นะ เขาบอกว่าจะตายอย่างเสือ เห็นไหมเขาจะไม่ยอมลดตัวลงมาเขาจะยอมตุยอย่างเสือ <laughs> เขาพูดแล้วนะครับว่าเขาจะตุยแบบเสือ เห็นไหมชัดเจนไหม ก็ต้องดูต่อไปว่าเขาจะ ยึดถือ ศักดิ์ศรีได้ไหมแค่นานแค่ไหน เขาจะยึดว่า เขามีศักดิ์ศรี เขาจะไม่ยอมลดตัวลงมาอีก ถึงเขาจะตุยไม่มีใครช่วยเหลือเขาจะตุยอย่างเสือ เห็นไหมแต่ไม่อยู่แบบหมาเขาว่างั้น เขาบอกเสือเนี่ยไม่อาจจะเป็นหมาไปได้ <laughs> อะมันใช่หรือเปล่า FC นะแอดไม่อยากจะเชื่อเลย คนเราเนี่ยถ้าเสือมันหิวมากๆเนี่ยมันก็ยอมทุกอย่างแหละเพื่อเอาชีวิตรอดอ่ะ ทำได้ทุกอย่างแม้แต่ศักดิ์ศรีก็ ไม่สนใจแล้ว ต้องปล่อยวางเพราะอะไรอดอยากมาก คุณจะยอมอดตุยเหรอ ถูกไหม จะยอมเหรอไม่ยอมไม่ได้ไงมันก็ต้องทำแหละ มันมีเหตุผลนะ FC นะ แอดไม่เชื่อเขาเราว่าเขาจะทำได้ FC เขาจะทำได้ว่า เขาจะอยู่แบบเสือ อยู่แบบมีศักดิ์ศรีอะ ไม่ยอมลดตัวลงมา ก็คอยดูต่อไปแล้วว่ายังไง เพราะว่าคนในนี้เขาก็ไม่ใส่ใจแล้ว เขาก็เรียกว่าปล่อยกันไปแล้ว ทอดทิ้งกันไปเรียบร้อย ญาติพี่น้องไม่มี เพื่อนฝูงไม่มี ไม่มีอะไรเลย สุดท้ายก็ทำไง ไปทางนู้นก็ไม่มีใคร แล้วเขาก็ต่างคนต่างอยู่เลยที่นู่นอ่ะมันไม่ใช่เป็นหมู่บ้านติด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 กันนะมันห่างหมู่บ้านที่ห่างกันมาก ทิ้งระยะห่างตรงนี้หลังนึงแล้วก็นู้นถัดไปอีกนู้นก็หลังนึงถัดไปไกลๆก็อีกหลังนึงอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้ว เขาก็อยู่แบบอย่างนั้นแหละโดดเดี่ยว เขาก็คาดหวังว่าจะมีใคร สักคนหนึ่งที่รู้ใจ ที่รู้ใจเขา แต่ก็ไม่มีใครหรอกที่จะรู้ใจเขาได้